สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้ แจกโค้ดฟรีไม่ต้องลงทุน วันนี้โค้ดที่เอามาแจกคือคำนี้นะคะคำว่า shop วันนี้เวลาเอากี่โมงดี 21:08 น.ละกันนะคะ บอกไปแล้วนะ ส่วนถามว่าแล้วทำไมพี่เว้นช่วงเยอะจัง คือบางคนระบบแจ้งเตือนช้า พอระบบแจ้งเตือนช้าพี่ก็ต้องมีเว้นช่วงให้คนที่ระบบแจ้งเตือนช้านิดนึง คืออย่างถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนคลิปอยู่ประมาณ 3 นาทีใช่ไหม แล้วพี่ก็จะลงประมาณ หลังจากที่ลงคลิปไปแล้ว 5 นาทีอย่างเงี้ย บางคนระบบแจ้งเตือนช้าก็ดูไม่ทัน เอาเป็นว่าพี่ก็จะเผื่อเวลาให้นิดนึง ส่วนใครที่มีคำถามตลอดเลยถามรับยังไงครับ โค้ดคืออะไรครับ คลิปแจก wallet บางคลิปไม่ถึงนาที บางคลิปนาทีหน่อยๆ ก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ จะได้ไม่ต้องมาถามในสิ่งที่พูดไปแล้ว ส่วนใครที่ ยังไม่เคยได้พี่ก็เอาใจช่วยนะคะ